เอาสองต้น
รอดทุกต้นครับ ไม่ต้องกังวล เคลเพาะที่สวนผมเอง เปลี่ยนใส่กระถาง 11 นิ้วได้เลยนะครับ
อันเนี้ยเหรอ มันจะใหญ่เหรอ
เปลี่ยนใส่กระถางไซส์เนี้ยครับ ไม่จำเป็นต้องใหญ่ ที่สวน
แล้วดินล่ะ
ดินใช้ดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีไปซื้อใบก้ามปูผุๆ อ่ะ ที่เขาหมักแล้วอ่ะ ใบก้ามปูหมัก เอามาผสมอีก 1 ต่อ 1 เลย
ได้
ใส่แล้วปลูกเลยครับ เคลจะงามมาก งาม
ทุกคน เอาแล้ว
งาม ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกแล้ว เสิร์ชชื่อเจ้าสัวน้อยกรีนเนี่ย ขึ้นแผนที่ใน Google เลย
กำลังตามหาอยู่พอดี
เนี่ยครับ เสิร์ชเนี่ย มีเบอร์โทร มีอะไรพร้อมเลยเนี่ย 150
เท่าไหร่คะ
ไก่ 40 190 บาทครับ ฝากไว้ก่อนใช่ไหมครับ
จะฝากไว้ก่อนแล้วจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
ได้ครับ
ได้ของที่ตามหาแล้วนะทุกคน
ได้ของ
กำลังตามหา ใช่
ไป
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านกันได้แต่ผัก ไม่ได้สลัด สลัดรวมมาเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ค่ะ กล่องหนึ่งกล่อง 50 บาท เอาน้ำจิ้มของเฮีย ได้ผักมาได้มะเขือ เพราะว่าสั่งปลากับแม่ไว้ ผักเอามาไว้กิน พี่น้องค่ะ ผักเคลใบละ ถุงละ 20 บาท แล้วก็อันนี้ก็ผักนะ ถั่วพู แล้วก็ถั่วงอก ยอดผักบุ้ง มันเป็นยังไง ได้กุ้ยช่ายนึ่งมาให้ โอ้โห แค่นี้แหละ เมนูผักๆ ย่างผ่านร้านขายต้นไม้ คุณป้าบอกว่า เซลข่อยว่า บ้านนี้ดูแลแต่สุขภาพเนาะ เห็นต้นเคลแล้วก็เห็นผักหลายๆ หั้นนะ <laughs> หารู้ไหมว่า ยามมื้อแลงข่อยอาจจะไปกินหมูกระทะ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนทำให้มีความสุขค่ะ นี่คือเด็กของเรา เรารีบกลับไปบ้าน ตอนเย็นเราก็เอาลงกระถางใหญ่ รอติดตามตอนต่อไปนะทุกคนว่าจะรอดจะรุ่งจะร่วงหรือจะงามส่ำใดเนาะ เพิ่นบอกว่าให้โดนแสงบ้าง น่าจะเป็นแสงแดดตอนเช้านะคะทุกคนค่ะ ซื้อมาสามต้น นี่ทุกคนเลือกเอาต้นงามๆ ไปเหรอเดี๋ยว แต่ว่าอันนี้ก็สวยอยู่เนาะ ถ้ามีที่ ถ้ามันงามสิซื้อหลายกว่านี้อยู่ ต่อไปก็มาจอบดู เพราะว่าต้องการผักเคลค่ะ เห็นเจ๊ต้อยประธานเราปลูกเนาะ มันน่าจะซื้อมาจากงานกาชาด แต่ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ก็จะแพงนะ อันนี้ต้นเล็กเรามาเลี้ยงดู มารอลุ้นไปด้วยกันเนาะ ทุกคนค่ะว่ามันจะสวยงามส่ำใดค่ะพี่น้องค่ะ รีวิวมาตลาดนัด ช้อปปิ้งผักค่ะพี่น้องค่ะ ช้อปปิ้งผัก ผัก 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 ผักอีหลีอีหลอเนี่ย เก็บใส่ถุงมัดไว้เรียบร้อย แล้วก็กุ้ยช่ายก็จะกินเท่านี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยเป็นจังได อันนี้นางเอกของเราเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้นะ แต่ก็ได้จริงๆ นะคะทุกคนค่ะ ลุ้นอยู่เลยว่าสิมาบ่ ตอนแรกว่าจะไม่มาเนาะ เอาไปเอามาก็มาดีกว่า ถ้ามาแบบนี้คิดถึงเฮดีกับเบนแล้วนะคะ ย่างเลาะค่ะทุกคนค่ะ ร้อนๆ อากาศร้อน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 อีหลีค่ะ ทุกคนค่ะ รีวิวการมาตลาดนัดของน้ำอ้อยค่ะ ความสุขทางใจค่ะพี่น้องค่ะ ทำไป ทำอะไรให้มีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะ ให้ FC หายคิดฮอดกันไปเลยทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน ฝาก JO1 สาวอุบล JO1 Official หน่อยนะคะทุกคน อ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆ กดเม้นต์ กดไลค์ กดรูปหัวใจ กดหยังก็ดีก็ตามแต่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกดาวทุกดวง ดาวทุกดวงค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย